ยกบอกเจ้าค่ะเขาห้ามให้ยกเอากายเอา
เขาเจ้าจับตัวจ้ะ
เปิดเอาไปให้อาจารย์ไปเออถือ
เปิดให้แน่
มาให้จักถุงนะครับ
เอากายเอาไปให้ผู้นี้
เก็บป่วยก็ให้ส่วงให้เศร้าว่าเด้อาจารย์ เจ็บป่วยก็ให้ส่วงให้เศร้าให้เบาให้หาย
ปลอดภัยแล้วล่ะบ่ตายแล้วล่ะ หอบโรคหอบภัยพระอาจารย์ไปกิน
เอามาแม่เธอ
ให้อาจารย์ให้หาย หายไปน้ำปูน้ำปลา
ให้สันน้ำจักถุงเลยเด้อ อลีมาน้ำกันน้ำกันแม่เจ้าจะมาทางนี้แล้วแม่มันสิมื่น มา ตำโทรศัพท์นั่นนั่นทั้งวานตัว คุณแม่อย่ามานี่ถ้าไปลงเลี้ยงคิ้วอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอลีเดี๋ยวให้ผู้เฒ่าลงก่อนพุ่นไปฟังพุ่นมองนี่สั้นก็ด้วย
เอาไว้เป็นหยังอันนี้ก็ดี
มา มาสิถือให้ก่อน
โอ้ยตลาดเดี๋ยวก็จะเป็นปล่อยเป็นตาสร้างเนาะ
โอ้ไปเลยไป
เอาให้จังสั้นก็ได้บ่เอาสั่น
เอาไว้แบบนี้ล่ะ
ไว้สันปล่อยน้ำไม่ได้สั่น
เอาไปเด้อไปเป็นโศกเป็นโศกเด้อสัตว์สัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกัน
เอามันก็ไป
ของตัวนั้นก็บ่ลง
โอ้เดี๋ยวมันก็ไป
มันตลาดได้นี่นะ
ย่านตายที่ยังนี่
ปลาตลาดได้นี่
ปลาตลาด
บ่หาตลาดไปฮอดพุ่นดอก
ไปเด้อ
ไปก็ปล่อยไปมันอยากไปสองผมนี่
โลกข้าพญาติอาจารย์ให้ช่วงให้เจ้าซะเด้อ
เออหายไปเด้ออาจารย์เด้อกินเลยก็ขอให้ที่ขอให้หาย
ไปอาจารย์ลงไปแม่น้ำสงครามไปทิ้งไปไกล
ให้เบาให้ช่วงให้เจ้าเด้อ
ไปพุ่นละไปไกลๆเด้อ
ไปไปเจ้ากรรมนายเวรก็ได้ ไปแล้วไปเอิดเติดแล้วฮอดบ่อยู่
สาธุเด้อ
ไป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 ชีวิตนั่นน่ะโอ้ยดีใจหลาย
ญาติลูกค้าก็คือไปนำเด้ออาจารย์เด้
ดีใจหลายดีใจหลายไปไปไป
อ เพิ่นกินยาก็ขอให้คือให้หาย
ไปไป
ไปไปไป เออ อาจารย์ว่าช่วงบ่เศร้าก็ให้เบาให้หายไป
เก็บเอาไปล่างไว้ในใต้ก็ได้ตัวถุงดีๆ
อันนี้เขาไม่ได้เอาลงบ่
บ่มีสะดุ้ง
ล่างไว้ในใต้ขยะขยะก็ได้
บ่ล่ะ
เขาบ่ได้โยก เห็นบ่พูด
ไปฮอดพุ่นแล้วนะไปเออลาบาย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 
ไม่ได้นะว่าดีเลยล่ะไปไป ไป ไป
มันหัวตอนนั้นปลาเลี้ยงเนาะ มันก็ไปทางใดได้ง่ายแล้ว มันบ่คือปลาธรรมชาติ
เดี๋ยวก็ไปเอง
มันบ่ทันได้เลย
ไปรักษาชีวิตเจ้าของเด้อ
โอ้ย ไปคือเก่า บ่อยู่ดอก หาเว้ากว้างปานนี้เพิ่นก็ไป
รักษาชีวิตเจ้าของให้ปลอดภัยเด้อ
มันปลาเลี้ยง
เออ แม่นบ่ลงไปได้ล่ะ
เอาวีดน้ำไปนะยายพร วีดน้ำให้มันไป วีดน้ำไป
ไป ไป ไป
วีดน้ำเลยมันไป
อย่าเฝ้าไปเลย เป่าจักหน่อยแน่ฮะ คุณมาเอา
รักษาชีวิตเจ้าของเด้อ ปลอดภัย ปลอดภัย
ไปเอา
ถุง เอาแม่ถุงแม่ชุก เก็บเอาถุงแม่ไว้ถ้าใส่ปลา
โอ้ย ขี้ตม
มันเป็นขยะ เก็บเอาไปนำแน่
เอาไปใส่รถ
เอาเดี๋ยวจ้อยล้างอันนี้ให้แน่นี่
ได้เยอะบักคลิป
ใส่บ่ใส่ก็ต้องไปกินมื้ออื่นเนี่ย
จะเอาหยังอันนี้
ไปไล่ปลา
น้ำสงครามบ้านนาสีนวล บ่น้ำขึ้น ขะยามนั้นท่วมบ่ได้นี่แม่ ท่วมเบิด
ถูใต้สะพานพุ้นเด้
จ้ะ บ่แล้ว เพิ่นก็ไหลลงน้ำโขงพุ้นแล้ว
มาได้นี่ทาอยู่พุ่น
ก็หาเก็บเพิ่น
ไผ ผู้ใดถ่าอยู่พุ้น เอาบ่
พ่อว่าไปทางไหนกันแน่ ว่าไปวัดมา